สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักขุดมือใหม่ ที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายเดือนเพราะว่ามัวแต่ไปขุดอยู่ <laughs> ขอย้ำขอขอเป็นสมาชิกนักขุดมือใหม่นะครับ นักขุดมือเก่ามือเทพก็อาจจะ รู้รายละเอียดนี้หมดแล้วครับ ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขอแนะนำได้ครับ เราจะคลิปนี้นะครับจะทำการเปรียบเทียบรายได้ ของการขุดจาก hiveOS โปรแกรมตัวนี้นะครับ ด้วยกำลังขุด หนึ่ง GHz โดยจะเปรียบเทียบกับ nicehash ที่กำลังขุด หนึ่ง GHz เหมือนกันให้ดูนะครับ ดูจากปัจจุบันนี้กำลังขุดอยู่ที่ กำลังขุด หนึ่ง GHz ดูที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ เห็นเมาส์นะครับ บอกว่าได้ แรงขุดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองแปด เหรียญสหรัฐต่อวันนะครับ เรามาควมคำนวณให้ดูนะครับ สามสิบห้าจุดสองแปด สามสิบห้าจุดสองแปด คิดที่ สามสิบสาม คิดที่ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็คือ สามสิบ วัน ได้ประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ยังไม่หักค่าไฟนะ อันนี้เป็นตัวเลขเต็มๆที่ เขาจะจ่ายให้เราเมื่อ เมื่อขุดไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน อย่างที่คูณให้เมื่อกี้นี้ ตอนนี้เรามาดูเปรียบเทียบกับ nicehash nicehash นี่ผมได้ขุดมาแล้วประมาณเดือนหนึ่ง เราก็ไปเช็คดูว่าเดือนหนึ่งที่กำลังขุด หนึ่ง GHz ว่าได้เท่าไหร่แล้วก็มาที่ตัว History and Stat ตัวนี้นะครับ เลื่อนไปที่ข้างล่าง แล้วก็ ดูว่า History ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ได้ ค่าได้เขาจ่ายมาให้เท่าไหร่นะครับ เลื่อน เพราะว่าผมขุดมาประมาณหนึ่งเดือนขอเลือกวันที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เพราะว่า อ่าเหรียญมันราคาใกล้เคียงกันครับ สิบเจ็ด มีนาคมไปจนถึงได้หยุดขุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะ สิบเจ็ด เมษายน ก็ สิบเจ็ด มีนาคมถึง สิบเจ็ด เมษายนก็ สามสิบ วันพอดี ก็กด Create Sheet ตรงนี้ มันก็จะบอกว่า Your Report กำลัง generate อยู่นะ ให้ไปรอดูที่ Notify ก็คือช่องตรงนี้ เดี๋ยวสักประมาณ หนึ่ง นาทีเขาก็จะ ขึ้น Notify มา รอสักครู่เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนนะ เอาละครับ ได้ report มาแล้วนะครับ มาเปิดดูกันเลย ไปตรงนี้ report แล้วก็มันจะออกมาเป็นไฟล์สุดท้ายนี่นะครับ ผมใช้ พี ดี เอฟ เปิด เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็มาเปิดดู นี่คือรายการสรุปรายรับต่อที่ที่ผ่านมาในหนึ่งเดือนระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคมถึง สิบแปด เมษายน ก็ตกอยู่ที่ซูมให้ดูนะ รวมทั้งหมดก็ สามหมื่นแปดพัน ลบ ลบ mining fee ไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท เหลือ สามหมื่นแปดพันห้าสิบหก บาท เมื่อกี้ Hive คิดเป็นประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็ใกล้เคียง ก็สรุปก็คือ แล้วแต่เพื่อนนะครับว่าจะเลือกขุดจากโปรแกรมอะไรนะครับ nicehash ก็ดี hiveos ก็ดี แต่ว่า hiveos จะได้เปรียบตรงที่มันลื่นกว่า ไม่มีปัญหาติดๆดับๆเหมือน nicehash